เฮ็ดคลิป stream นะคะ คลิป stream หรือว่าคลิปช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะพี่น้อง โฆษณาน่ะ จะวิ่งเข้าตั้งแต่ สิบห้า วินาทีแรกนะคะ แต่อุ๋งอิ๋งแนะนำให้ทุกคนที่ผ่าน stream แล้วให้ลงประมาณ สามสิบ วินาทีขึ้นไปนะคะ ลง สามสิบ วินาทีขึ้นไป แล้วสิมีโฆษณาสิมีช่องว่างระหว่างเวลาให้โฆษณาได้แล่นได้เข้าไปแปะในคลิปของเฮานะพี่น้องนะ อย่าเฮ็ดสั้นเกินไปในช่อง stream เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเฮ็ดยาวได้เท่าใดแฮ่งดีเด้อพี่น้องเด้อ แนะนำให้ สามสิบ วินาทีขึ้นไป จนฮอด สาม นาที ห้า นาทีแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ โฆษณาสิได้แล่นหลายๆ ฝากไปถึงคนที่ผ่าน stream เนาะพี่น้องเนาะ อย่าเฮ็ดสั้นเกินไปเด้อจ้าเด้อ ให้เริ่มตั้งแต่ สิบห้า วินาทีขึ้นไปนะคะ โปรไฟล์เด้อจ้าเด้อ โปรไฟล์ ส่วนเพจก็สามนาทีขึ้นไปคือเก่าละจ้าบ๊ายบาย ขอให้เหรียญเข้าทุกคนเด้อจ้าเหรียญเข้าเยอะๆ ปังๆ มีโฆษณาเข้าเต็มนะคะ